ท่านนายกเศรษฐาทวีสินตกใจค่ะท่านว่าเด็กเกิดต่ำในรอบ 71 ปี ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขเองนะคะ ก็ได้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติ ดิฉันพลิกแล้วพลิกอีกค่ะท่าน พลิกแล้วพลิกอีกเคาะดูแล้ว ก็ยังไม่มีเรื่องไหนที่เกี่ยวกับเด็ก หรือวิกฤตเด็กเกิดต่ำที่ท่านตกใจเลยแม้แต่น้อยค่ะท่าน งบประมาณในการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ ว่าจะขับเคลื่อนจะเร่งต่างๆ ให้ประชาชนปั๊มลูกนะคะ งบประมาณมีอยู่แค่ 2 ล้านกว่าบาทค่ะ 2 ล้านกว่าบาทเนี่ยดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ท่านจะเอาตัวเลขนี้ไปทำอะไรบ้าง มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เหตุผลที่ประชากรของเราเนี่ยไม่อยากมีลูก มันเกิดมาจากที่โครงสร้างของประเทศเราอะค่ะ มันไม่ได้เอื้ออำนวยต่อการมีลูกเลย ท่านประธานคะเมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ถ้าเราได้ติดตามกันตามช่องข่าวทุกข่าวเลยนะคะ ลงข่าวโดยพร้อมเพรียงกันค่ะท่าน ลงข่าวว่าท่านนายกเศรษฐาทวีสินตกใจค่ะท่านว่าเด็กเกิดต่ำในรอบ 71 ปี ชี้เป็นการบ้านของรัฐบาลที่ต้องแก้ปัญหาค่ะท่าน ดิฉันก็แอบดีใจที่ท่านเห็นความสำคัญของวิกฤตเด็กเกิดต่ำเสียดายไม่ได้มายืนสบตากันตรงนี้เนี่ยค่ะท่าน ย้อนกลับไปตอนอภิปรายนโยบายค่ะ ดิฉันเองนะคะก็เป็นคนที่อภิปรายเรื่องวิกฤตเด็กเกิดต่ำในสภาแห่งนี้ค่ะ แล้วท่านก็นั่งตรงนั้น แต่ไม่รู้ใจของท่านตอนนั้นไปอยู่ที่ไหนนะคะ ท่านประธานคะการแก้ไขวิกฤตเด็กเกิดต่ำค่ะ ต้องอาศัยความจริงใจของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาก่อนค่ะ แต่งบประมาณในปี 67 นะคะ รัฐบาลยังคงนะคะสร้างความเจริญด้วยการสร้างถนนนะคะสร้างตึกสร้างอาคาร พัฒนาความเจริญด้วยสิ่งก่อสร้างอบรมสัมมนา แต่ขาดงบประมาณในการจัดสรรในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ วิกฤตเด็กเกิดต่ำนี้นะคะ ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขเองนะคะ ก็ได้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติกำหนดเป็นนโยบายควิกวินต่างๆนะคะ เป็นนโยบายเร่งด่วน มีการออกแคมเปญมามากมายเลยค่ะ แต่ตัวเลขงบประมาณค่ะท่าน งบประมาณปี 67 นะคะ แทบไม่ได้ต่างอะไรจากปี 66 เลยค่ะท่าน ใส่ใจที่จะแก้ไขปัญหาแค่ไหนนะคะ มองดูที่งบประมาณนะคะ ก็พอจะรู้ได้แล้วค่ะ ปี 67 นี้นะคะ นอกจากเราจะได้รัฐบาลชุดใหม่แล้วยังเป็นปีแรกค่ะ ที่สัดส่วนแรงงานเนี่ยลดลงต่ำอย่างเห็นได้ชัด เข้าสู่สภาเข้าสู่นะคะ สัดส่วนเรื่องของสังคมสูงวัยแบบเต็มรูปแบบ สาเหตุหลักๆ สาเหตุหนึ่งก็มาจากวิกฤตเด็กเกิดต่ำค่ะ แต่ดิฉันลองมองในนโยบายเล่มนี้ที่ท่านนายกเศรษฐาที่ไม่ได้มาในวันนี้นะคะ ที่อาจจะฟังอยู่ที่ไหนก็ได้ ได้แถลงเอาไว้ ดิฉันพลิกแล้วพลิกอีกค่ะท่าน พลิกแล้วพลิกอีก เคาะดูแล้ว ก็ยังไม่มีเรื่องไหนที่เกี่ยวกับเด็ก หรือวิกฤตเด็กเกิดต่ำที่ท่านตกใจเลยแม้แต่น้อยค่ะท่าน ท่านประธานคะ ดิฉันจึงขอใช้โอกาสนี้ในการอภิปรายงบประมาณค่ะ ไปพร้อมๆกับเสนอแนวคิดในการจัดทำแผนแก้ไขวิกฤตอย่างมีคุณภาพผ่าน Baby Bird Journey ค่ะ เริ่มต้นจากการตั้งครรภ์เลยกับท่านประธาน การตั้งครรภ์เนี่ยสำคัญนะคะ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องได้รับโภชนาการที่ดีการส่งเสริมการตั้งครรภ์อย่างมีคุณภาพค่ะ เพราะว่าจะช่วยลดค่าใช้จ่าย หากนโยบายของรัฐบาลทำอย่างดีแล้วก็ครอบคลุมนะคะ ประชาชนก็จะคลายความกังวลที่จะมีลูก หรือคนที่จะมีลูกอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะนะคะมีความ คลายกังวลใจมากขึ้นเหมือนกัน แต่ในงบปี 67 นะคะ มีงบในกลุ่มโครงการแม่และเด็ก เพื่อความพร้อมด้านสุขภาพของแม่ในช่วงตั้งครรภ์ดิฉันไปดูในงบนะคะ ขาวคาดแดงบอกว่ามีงบดำเนินการอยู่แค่ 46 ล้านบาทเท่านั้น นี่วิกฤตนะคะ นี่คือวิกฤต นี่คือวาระแห่งชาตินะคะ แต่งบประมาณนี้นะคะ อยู่แค่ 46 ล้านบาท เทียบกับกระทรวงอื่นๆ น้อยกว่าค่าอาวุธยุทโธปกรณ์เสียอีก น้อยกว่าแม้กระทั่งมีเพื่อนสมาชิกพูดถึงกระทรวงท่องเที่ยวนะคะ น้อยกว่าโครงการการแก้ไขปัญหานักท่องเที่ยวถูกหลอกลวงอีกค่ะ ท่านกลัวนักท่องเที่ยวถูกหลอกลวงมากกว่าภาวะวิกฤตเด็กเกิดต่ำอีกนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ในโครงการของหน้างบประมาณหน้า 499 ค่ะ งบประมาณในการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ ประเด็นส่งเสริมการมีบุตรนะคะ ที่ท่าน รัฐมนตรีสาธารณสุขนะคะ ท่านชลน่านเนี่ยพูดออกสื่ออยู่บ่อยๆนะคะ ว่าจะขับเคลื่อนจะเร่งต่างๆ ให้ประชาชนปั๊มลูกนะคะ งบประมาณมีอยู่แค่ 2 ล้านกว่าบาทค่ะ 2 ล้านกว่าบาทเนี่ยดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านจะเอาตัวเลขนี้ไปทำอะไรบ้าง มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง แต่ถ้าเทียบกับงบสัดส่วนงบประชุมของกระทรวงท่านเองแล้วนะคะ จ่ายค่าเบี้ยประชุมเบี้ยกรรมการหมดแล้วค่ะไม่เหลือ เมื่อตัดสินใจจะมีบุตรนะคะ เมื่อเริ่มตั้งครรภ์ค่ะ พ่อแม่ทุกคนค่ะ ก็มักจะมีความกังวลว่าลูกเนี่ยจะมีความสมบูรณ์หรือไม่ ในงบประมาณนะคะ ในกลุ่มแม่และเด็ก 46 ล้านบาทนี้มีอยู่ 12 ล้านบาทค่ะ ที่บอกว่าสนับสนุนค่าใช้จ่ายนะคะ ส่งเสริมการตั้งครรภ์และการเกิดอย่างมีคุณภาพค่ะ ดิฉันก็เลยไปดูลึกลงไปนะคะว่าที่บอกว่าส่งเสริมการตั้งครรภ์อย่างมีคุณภาพกับวิกฤตที่ว่าเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยมีอะไรบ้าง ไปดูแผนงานนะคะของกรมอนามัยค่ะ ดูไปดูมานะคะ ซูมแล้วซูมอีก แผนนี้ไม่มีอะไรใหม่เลยค่ะท่าน ไม่มีอะไรใหม่นะคะ เหมือนเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วค่ะ เอามาใส่ไว้ที่เดิม ห่างไกลจากคำว่านโยบายเชิงรุก ห่างไกลจากคำว่าวาระแห่งชาติเหลือเกินค่ะท่าน ขณะที่งบประมาณในการคัดกรองความพิการนี่สำคัญนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญที่เราตัดสินใจว่าเราจะมีลูกหรือเปล่า มีงบประมาณในการคัดกรองความพิการของเด็กตั้งแต่เด็กแรกเกิดเนี่ย แผนของกรมอนามัยของปี 65 เนี่ยอยู่ที่ 1 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ แล้ว 1 ล้านบาทเนี่ยคือเน้นที่คัดกรองด้วยนะคะ ไม่ได้เน้นว่าคัดกรองเสร็จแล้วเนี่ยจะทำอะไรต่อ เพราะฉะนั้นในการตั้งงบประมาณแบบนี้มันน้อยเกินไปค่ะ นี่เป็นการจัดสรรงบประมาณนะคะของกระทรวงสาธารณสุขที่ท่านบอกว่าเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขปัญหาวิกฤตเด็กเกิดต่ำที่เป็นวาระแห่งชาตินะคะ แต่กลับไม่ได้เป็นกระทรวงนำร่องที่พร้อมจะแก้ไขปัญหาจริงๆค่ะ และงบประมาณในปี 66 และปี 67 นะคะส่วนต่างเนี่ย ดิฉันก็เข้าไปดูว่าเอ๊ะบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติวิกฤตเด็กเกิดต่ำเนี่ยตกใจกัน2รอบ3รอบตกใจช้าไป3เดือนเนี่ย มีความแตกต่างกันยังไงปรากฏว่างบปี 66 ปี 67 ต่างกันแค่ 200,000 ค่ะ ไม่ใช่ 200,000 ล้านนะคะ 200,000 บาท อยากให้เด็กเกิดเยอะเพิ่มอยู่แค่ 200,000 บาทเทียบกับประเทศที่ฉันพูดก่อนหน้านี้เนาะไต้หวันนะคะ สิงคโปร์นะคะหรือว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขาเพิ่มกัน2เท่า5เท่า8เท่า ของเรา 200,000 ค่ะไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์ทางกายค่ะไม่ใช่แค่เอาแต่ออกมาพูดว่าเร่งปั๊มลูกเร่งปั๊มลูกเร่งปั๊มลูกกันเถอะ แต่เราต้องแก้เป็นทั้งหมดครบทั้งวงจรค่ะ เพราะเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเหตุผลที่ประชากรของเราเนี่ยไม่อยากมีลูกมันเกิดมาจากที่โครงสร้างของประเทศเราอะค่ะมันไม่ได้เอื้ออำนวยต่อการมีลูกเลย เด็กรุ่นนี้ ใช้ชีวิตกันแบบน่าสงสารมากนะคะ การจัดสวัสดิการที่ดีให้พวกเขาจะช่วยให้เขาตัดสินใจในการที่จะมีลูกได้ง่ายขึ้นค่ะ สวัสดิการเช่นอะไรบ้างคะ วันลาคลอดลาเลี้ยงดูบุตรนะคะ180วัน ชั่วโมงการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ที่เหมาะสมเพื่อให้ดูแลแม่และเด็กในครรภ์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ห้องให้นมห้องเปลี่ยนแพมเพิร์สที่มันหาง่ายกว่านี้นะคะไม่ต้องไปหลบมุมหลบหลืบในการให้นมลูก ห้องให้นมหรือทางเท้าค่ะทางเท้าที่มันปลอดภัยทางเท้าที่มันสามารถเข็นรถเข็นเด็กได้ไม่ต้องเข็นไปในถนนนะคะท่าน หรือถนนที่ปลอดภัยค่ะไม่ต้องมีอุบัติเหตุอันดับหนึ่งของโลกแบบนี้ทุกปี อากาศค่ะ อากาศที่มันสะอาดมากเพียงพอที่เราจะเอาลูกออกไปเดินเล่นนอกบ้านได้โดยไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัย ระบบขนส่งสาธารณะที่เอื้อให้กับคนทุกกลุ่มรวมถึงกลุ่มแม่และเด็กด้วย ส่วนสาธารณะที่เข้าถึงได้ง่ายเงินอุดหนุนที่ทั่วหน้า และศูนย์เด็กเล็กที่มีคุณภาพระบบการศึกษาที่ดีราคาถูกไม่มีอำนาจนิยมในโรงเรียน ไม่ต้องลุ้นว่าลูกชายจะไปเกณฑ์ทหารแล้วถูกซ้อมหรือเปล่าระบบความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินที่มีอยู่จริงค่ะ กระดุมเม็ดเดียวที่ท่านติดผิดนะคะท่านจะใช้งบประมาณไปแบบไร้ประโยชน์ไม่เกิดผลลัพธ์ไม่มีแนวโน้มที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น